ครับตอนนี้ก็น้าน้อยกับน้าต้นขับเรือ ขึ้นมาที่เขื่อนนะครับจากสัพยาครับผมก็มาหาปลาครับผม ก็เดี๋ยวมาดูครับว่า วันนี้จะ ได้สักกี่แต้มครับน้าต้นก็เตรียมอุปกรณ์เลยครับนี่ครับมี2คันครับเป็ดครับ คนละคันกับน้าต้นนะผม ก็อาศัยว่าขยันมานะครับ ได้มากได้น้อยก็มาครับผม โอเคครับผมฝากกดติดตามด้วยครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันเลยครับผม ครับขับเรือมาถึงน้าต้นก็ไม่สนไม่พูดพร่ำทำเพลงครับใส่เลยครับผม นี่ครับตอนนี้มีอยู่3ลำนะครับผม ขับเรือมาถึงน้าต้นก็ใส่เลยครับผม ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้สักกี่แต้มครับ แต้มแรกครับกว่าจะมาได้ครับโอ้โห นานเหลือเกินนะครับกว่าจะมาได้แต้มแรกนู่นครับลำนู้นก็โดนครับ โอ้โหปลาลึงครับ อ๋อเทโพ โหดองครับนี่ครับ <laughs> โอเคครับ
น้อยแต่ก็ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวดูแต้มต่อไปครับ แต้มแรกโดนแต้มสองก็ไหลมาเลยครับ แต้มแรกก็จะหาตัวเจอยักษ์เลยครับแต้มสองก็มาครับโอ้โหดูครับดองอีกแล้วโอ้โห โอ้ อะไรเนี่ย ปลาไอปลาอุบเปล่า ดูครับดูตัวครับโอ้โหโดน อะไรต้นเนี่ยกระชากแล้วต้นไงท้องไงไส้ <laughs> บึ๋งเลยอะตัว
โอ้โหหงายท้องเลยอ่ะ
น้ำตาจะไหลยกกระดานหน่อย นี่พวกนี้ โอ้โหตัว คลาวเต็มมือโอเคครับผมเดี๋ยวดูแต้มต่อไปครับ ดูมีไซส์หรือเปล่าครับแต้มที่3ติดต่อเลยครับ แต่ไซส์ไม่มีครับวันนี้ครับโอ้โหแต่ละตัว นี่ก็น่าจะพอมีไซส์หน่อยมั้ง อ๋อพอมีครับ โอ้ออกครับโดนหาง น่าจะสวายครับ ดูครับลำข้างหน้ากระโดนครับนี่ครับ อยู่ติดกันเลยครับ ลำหน้าหลุดไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โหเข้าน้ำ เข้าตรงที่ น้ำแรงพอดีครับ อยากจะเกิน ติดหางสะบัดพอจะถึงแล้ว โอ้โหก็ยังไซส์ไม่โตครับตัวนี้ ปลดหน่อย
ก็ยังดีครับ
เดี๋ยวสลับเดี๋ยวอยู่เฉย เอาตังดิ3 โล 4 3 โลได้ครับตัวนี้3 โลกว่า2 ตัวแรกยิ้มเลยครับโอ้โหพอจะควานหาเจอครับพอโดนปุ๊บโดนติดต่อ3 ตัวเลยครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูแต้มต่อไปครับผม น้ำต้นโดนครับแต้มที่4ติดกันเลยครับ ปลาพอจะโดนก็โดนนะบดได้ไม่โดนก็ไม่โดนครับ แล้วแต่ว่าจะอยู่ตรงไหนหาเจอไหมครับ จุดที่โดนครับ มาลุ้นครับว่าเป็นปลาอะไรครับผม แต้มที่4ของต้นครับ เป็นสวายครับ โอ้โหไซส์น่ารักทุกตัววันนี้
ใส่ไข่ง่ายครับ
ยังไม่ดึกยังไม่ดึก ไซส์ใหญ่ๆต้องดึกครับนี่ครับก็เป็นสวายแม่น้ำเจ้าพระยาครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวดูแต้มต่อไปนะครับ ครับตัวที่5ติดครับต้นครับ พอเมื่อกี้โดนแล้วก็หลุดครับอันนี้ไม่หลุดครับอยู่ครับ ตัวที่5ติดครับ มาลุ้นครับว่าเป็นปลาอะไรครับแล้วมีไซส์หรือเปล่าครับ ไซส์ก็ยังไม่ค่อยใหญ่นะครับ หัวค่ำเนี่ยครับ อ๋อดูปลายคันครับเทโพหรือเปล่านะต้น
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ไม่เทโพก็หางนะมั้งเนี่ย มาลุ้นครับเทโพหรือเปล่าครับดึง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 ปลายคันครับมีสิทธิ์ลุ้นเทโพครับ ถ้าไม่เป็นโดนปลาสวายส่วนหางหรือส่วนไหนครับ
เรื่องอย่างนี้นะครับมีสองอย่างฮะสันนิษฐานไม่ได้เลยฮะ
โอ้ยเทโพครับ เทโพของแท้ ใจเย็นค่อยๆนะติดข้างบาง มาเฮ้ย แหมมันรู้ว่าเราจะสับ เอียงหลบใหญ่เลย เอาก่อนติดบางหน่อยเดียวด้วย โอ้โหไซส์สวยครับมาแล้วครับ เทโพครับไซส์สวยครับ ต้องมี6-7ครับตัวนี้ อ้วนตับครับ หรือว่าหูดำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตัวนี้ครับ อ้วนครับสันเบลอครับนี่ครับ6-7 โลต้องมีครับนี่ครับ ปุ๊บโอ้ย
ปล่อยดู
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวดูแต้มต่อไปครับ ครับก็น้าต้น 5-6 แต้มแล้วครับ นี่ครับ ก็ โดนเรื่อยๆช่วงนี้ครับ โดนป่ะ หลุดไปแล้วครับโดนแล้วก็หลุดครับผม เนี่ยถ้าโดนไม่เต็มครับก็หนังขาดอะไรครับหลุดครับโอเคครับ ครับก่อนดูแต้มนี้ของน้าต้นครับ
นี่ผมว่าครับ
แต้มที่7แล้วอ๋อน่าเหมือนได้โผล่ไง ก็วันนี้เทโพมา3ตัวแล้วครับ ลุ้นว่าแต่ให้เป็นเทโพ <laughs> หาปลา ลุ้นทุกดอกครับ โพก็ดองเลยนะต้นโอ้ยโพหวายสวยอุ้ย ใจเย็นทิศออกห่างกันดิจะสับยังไง โอ้โหไม่เข้าอ่ะ สวายครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้ใจร่มใจร่ม วางเบ็ดแล้วจับหางดีกว่ามั้ง โอเคครับเดี๋ยวดูแต้มต่อไปครับผม เอาครับโอ้โหตัวแล้วได้ตัวเดียวครับจะกลับบ้านครับ เกือบชั่วโมงครับบอกเอาตัวเดียวแล้วกลับบ้านแล้วครับตัวนี้ครับผม แล้วต้นไม่ยอมครับเอาให้ได้ครับ
ก็ฝีมือ
ยอมอีกเว้ยบอกอ๋อ ขึ้นน้ำด้วยครับปลาขึ้นน้ำด้วยครับนู่นครับ แล้วต้นบอกไม่ยอมจะเอาให้ได้ครับ
ยังไม่ต้อเรือขึ้นไปผมนี่
เดี๋ยวต่อเรือขึ้นหน่อย นี่ครับ ต้นบอกต้องเอาให้ได้ครับนี่ครับ อีกมือนึงก็ถ่ายมือก็ขับเรือครับต้องตามปลาครับ บอกจะยอมบอกได้นะบอกไม่ครับเงียบครับ
รู้จักไหมครับอะไรนะ
อะไรครับ
ปลาที่อยู่ในแม่น้ำก็เหมือนปลาที่อยู่ในเข่ง
เนี่ยไอเชียวขายนะ
นี่ไง
ไปซื้อมาสิ
หน้ามันจะงอคอจะหัก
อ๋อปลาทูเหรอ เฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่ปลาทูอ่ะ
เอ้า โอ้โหตัวล่างสวายตัวบนเทโพ
เออเหรอ
สรุปแล้วโพหวายเฉย
โอ้โหมีไส้มีไส้ครับดูแล้วน่าจะมีไส้
เปล่าครับน่าจะติดข้าง
อ๋อติดสีข้างเหรอ โอ้บอกกับต้นไม่โดนยอมได้นะกลับบ้านนอนไม่เอาเอาให้ได้ครับ
คำว่ายอมสำหรับผมไม่มี
นั่นแน่เอาจนได้ครับแต้มหนึ่งแต้มนี้ก็คงจะกลับบ้านแล้วครับเพราะว่า
มา
ดึกแล้วครับ
มากครับเด็กด้วย ตีหนึ่งยังก็ไม่รู้
เที่ยงคืนครับเที่ยงคืนกว่าครับนิดๆ
ก็โอเค
โชว์ตัวหน่อยลูก สวายครับติดหางครับ สับไม่ได้เลยงงเลย โอ้โห ปิดท้ายด้วยสลายสวาย
ถวายนะถวายไม่เอาอะ
เราก็นึกว่าจะเอาปลาบึกขึ้นมาปิดท้าย
โอ้ถ้าเป็นปลาบึกก็ตีหนึ่งก็ไม่น่าจะถึงบ้านครับดูแล้ว
แจ้งเลยปลาบึกอะ
เพราะปลาบึกมีแจ้งแน่นอนนะ
แต่ทั้งเดือคงจะโยนลงน้ำ <laughs> โอเคครับผม
สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบคลิป
ก็ได้แต้มนี้ครับประมาณสัก 5 โล 6 โลได้ครับเดี๋ยวก็ กลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวไปสรุปกันที่บ้านเอ้า
ก็ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นการจบทริปที่ดีนะสำหรับวันนี้
จุดจบที่ดีครับปลาบางตัวมากครับวันนี้ครับ
ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
ก็ได้สัก4 ตัวไม่รู้เดี๋ยวไปสรุปกันที่บ้านครับ
น่าจะมี 10ตัวได้มั้ง
10 ต้นๆแล้วเดี๋ยวไปสรุปกันที่
น่าจะได้อยู่ นะ
ท่าเรือครับโอเคครับเดี๋ยวขับเรือกลับบ้านครับ10 กว่าโลครับผม เหนื่อยแง่ต้น
เฮียเหมือนกงเข็มในมหาสมุทรไอ้น็อต
โอเคครับผมวันนี้ปลาตัวบางหน่อยไปกลับบ้านกัน ครับก็ เหมือนเดิมครับผลงานค่ำคืนนี้ครับ ก็เป็นสวายครับ9 ตัวครับแล้วก็ ปลาเทโพ5 ตัว ปลาน้ำเงิน1 ตัวครับผม เทโพก็ไม่ค่อยใหญ่ครับวันนี้เทโพมีใหญ่อยู่2 ตัวประมาณ 5-6 โล2 ตัวครับ แล้วนอกนั้นก็เทโพเป็นเทโพเล็กครับ เนี่ยครับเทโพน้องตัวเล็กครับไม่ใหญ่ครับ
ก็ไซส์กำลังนึ่งกำลังกินครับ
ไซส์กำลังกินครับเทโพนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ไซส์กำลังตลาดครับ โอเคครับผมผลงานค่ำคืนนี้ครับผมก็ประมาณนี้ครับนี่ครับปลาน้ำเงินสัก7-8 ขีดได้ครับตัวนี้ ก็2 คนกับน้าต้นครับ ก็ฝากพี่ๆนะกดติดตามด้วยครับ น้าน็อต channel ครับผมก็สำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ